ตามที่ได้ประกาศให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศดูดวงจันทร์ เพื่อกำหนดวันที่1ของเดือนรอมฎอน ฮิจเราะห์ศักราช 1446 ในวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลาหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านั้น ปรากฏว่าไม่มีผู้เห็นดวงจันทร์ จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า วันที่1ของเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช 1446 ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ประกาศณวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 นายอรุณบุญชม มุฮัมมัดยะลาลุดดีนบินฮุเซน จุฬาราชมนตรี